คำว่าไม่มีเวลาคือความล้มเหลว ความล้มเหลวทางโอกาสของคนนะคะ คือการบอกว่าไม่มีเวลา คุณเชื่อไหมคะว่า เวลาของมนุษย์ทุกคนน่ะ มีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าคุณจะลงมือทำและทุ่มเทกับสิ่งไหน ถ้าวันนี้ หรือคุณเริ่มต้นจะขายออนไลน์ หรือว่าจะไลฟ์สด หรือคิดจะขายของ ออกมาปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ภายในหนึ่งปีอย่างน้อย ชีวิตคุณมาไกลกว่าเดิมแน่นอน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต ต้องเริ่มต้นบริหารเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคน ถ้าใครอยากสำเร็จนะคะ ต้องรีบบริหาร เวลาทุกคนมีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะคะ คุณต้องบริหารให้เป็นนะคะทุกคน เอาใจช่วยค่ะ